ศอกมาโอ้
เพชรกาฬสินธุ์นี่จะเดินหน้าเข้าจังกาเข้าหา จะเตะไม่เตะจะต่อยไม่ต่อยครับ ครับเดี๋ยวทางด้านของเซเว่นทั้งไทยไปถีบขวามาดอกหนึ่ง
มุมแดงนี่ก็อยู่ในเครือของนวพลลูกพระเชียรครับอยู่ในสังกัดของนวพล วันนี้บอกว่าเต็มสุขเต็มฐานครับสำหรับทางด้านมุมแดงครับเซเว่น เพชรกาฬสินธุ์นี่ก็ซ้อมอยู่ที่อำเภอนาคูนี่เอง เริ่มแล้ว อาวุธนี่มุมแดงมีซ้ายสัญญาณเตือนแล้วก็บอกแล้วโอ้ยดู
เอาเลยครับ โอ้โห
ต่อยซ้ายหมัดซ้ายดูไอ้เจ้ามันเซเว่นต่อยซ้ายต่อยขวาดูใครดีใครอยู่ จะหยุดหรือไม่หยุด จะไปหรือไม่ไปต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยมาสวนคืนโอ้โห ดูจังหวะนี้นะ ใครจะหนักใครจะแรง ตั้งป้อมรับจับสู้แล้ว หมัดซ้ายไอเซเว่นนี่ไม่ว่าแล้วจะตบโต้ยังไงเพชรกาฬสินธุ์เพชรกาฬสินธุ์สวนมา สอกมาโอ้โห ดูมาเจอลูกบวกนี่ได้นะทันทีครับเพชรกาฬสินธุ์ เอาไปแล้วจะมาเด็ดศึกไหม ไอ้เจ้าเซเว่นจะทำยังไงรอดหรือไม่รอด เดินเขาหายทีนึง ดูต่อยมาแล้วต่อยซ้ายแล้ว จะเลือกคะแนนคืนได้ไหมเสียไปแล้วคนหนึ่งนับ เจ้าพญาไฟที่เซเว่น มาแล้วศอกมาโอ้โห ดูจังหวะดูจังหวะดูจังหวะ จังหวะใครจะดี ต้องวัดกันแล้วต้องวัดใจแล้ว ปลายยกที่สองต้องวัดใจแล้วเพราะว่าได้นับหนึ่งครับเพชรกาฬสินธุ์ วางล่างไปเลยนะครับ โอ้ยเซเว่นต่อยซ้ายวางล่างต่อยซ้ายไม่ได้ต่อยซ้าย ดู ไอ้เจ้าเพชรกาฬสินธุ์ก็คอยสกัด มีศอกคอยแจมครับได้ผลมาแล้วได้หนึ่งนับแล้ว โอ้ย ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
เอาเลย
โอ้ย โบกมือบายบายนะครับ นับนี้ ถือว่ายุติได้เลยโอ้โห ได้นับเสียนับก่อนมาได้นับแล้วก็นับเอาไปเลย ทางด้านของเซเว่น
โอ้โห มวย3คู่นะครับ ชก6ยก